สวัสดีครับผมศักดิ์ระพีนะครับ Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดี วันนี้ผมจะพามาดูนะครับเทคนิคการตัดแต่งนะครับ แขนงเมล่อนนะครับเพื่อที่จะทำให้ ลูกเมล่อนที่ผสมเกสรติดแล้วเนี่ยเจริญเติบโตได้รวดเร็วนะครับ ก็หลังจากที่ ผมเริ่มผสมเกสรได้วันที่3นะครับ ยกตัวอย่างต้นนี้นะครับ ผมก็ นะครับ จะสังเกตนะครับว่าผลเมล่อนเนี่ยที่เริ่มติดลูกเนี่ยนะครับก็จะเริ่มโตนะครับก็จะเริ่มโตนะฮะเราผสมไปได้ ประมาณ 2-3 วันแล้วนะครับ นะครับสังเกตแขนงก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้เป็น ช่วงฤดูร้อนนะครับแล้วก็แสงแดดดีนะครับ นะก็จะทำการตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งก็คือตัดแขนง ที่ ผสมเกสรลูกติดแล้วเนี่ยนะครับออกนะครับ นะครับปกตินะครับในช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับเราจะไม่ตัดแต่ง แขนงที่ติดลูกแล้วเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เกิด เชื้อรานะครับโรคพืชจะเข้าทำลายทางแผลนะครับที่ตัดแต่งนะครับแต่ว่าในช่วงหน้าร้อนแดดดีเนี่ยนะครับถ้าเราสามารถที่จะ ตัดแต่งแขนงนะครับ ไว้ก่อนเนี่ยมันจะทำให้ ลดนะครับ การใช้ธาตุอาหารที่ไม่จำเป็นนะครับมาเลี้ยง มาสร้างยอดพวกนี้นะครับแล้วจะทำให้ผลเมล่อนนะครับที่เริ่มติดลูกเนี่ยโตไวนะครับวิธีการตัดนะครับก็ดูนะครับว่าแขนงไหนที่เริ่มติดลูกแล้วนะครับอย่างแขนงเนี้ยนะครับ จะมีข้อใบอยู่1 2 3 4 5นะครับ6นะครับ ยาวมากแล้วนะครับก็ยิ่งถ้าไว้นะครับแขนงพวกนี้ก็จะยาวไปเรื่อยๆแล้วก็เปลืองธาตุอาหารไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราก็จะตัดเขาออกซะก่อนนะครับเพื่อที่จะ หยุดนะครับให้ไม่ให้เอาธาตุอาหารนะครับมาเลี้ยงมาสร้างยอดต่อนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราจะตัดไปที่2ใบนะครับก็คือ ใบที่1นะครับใบที่1ใบที่ติดกับผลเมล่อนที่ผสมติดแล้วนะครับแล้วก็ใบที่2นะครับใบที่2ยื่นออกมานะครับ2ใบแล้วก็ใช้กรรไกรนะครับใช้กรรไกรคมๆนะครับมาตัดนะครับตัดให้ยาวนิดนึงครับอย่าตัดใกล้ๆใบที่2นะครับให้ตัดยาวหน่อยนิดนึงนะครับผมจะตัดประมาณนี้นะครับชึบนะครับก็จะเห็นนะครับว่า แขนงนะครับเราจะไว้แค่2ใบนะครับเพื่อที่จะไว้แขวนลูกและอีกใบหนึ่งก็จะ ไว้เลี้ยงลูกนะครับ ก็แขนงไหนที่ผสมติดแล้วนะครับก็ให้ตัดนะครับให้ตัดนะครับอย่างแขนงนี้ผมก็ตัดนะครับ ใบที่1ใบที่2ใบที่1ใบที่2นะครับแล้วก็ตัดชึบนะครับ นี่เหมือนกัน ใบที่1ใบที่2แล้วก็ตัด ชึบนะครับนะแค่นี้นะครับก็จะช่วยนะครับทำให้ ผลเมล่อนนะครับที่ผสมติดแล้วเนี่ย เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับก็จะทำให้ เรา สามารถที่จะ คัดลูกแขวนได้ไวขึ้นนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ ก็ ต้นลูกก็จะโตไวนะครับพรุ่งนี้ผมก็จะไม่ผสมเกสรแล้วนะครับ เดี๋ยวลูกเขาหลังจากตัดยอดแล้วลูกเขาก็จะ โตขึ้นเรื่อยๆอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าเราได้ตัดยอด แขนงออกไปแล้วนะครับ ไม่ให้เอาธาตุอาหารพวกนี้ ที่เมล่อน มาเลี้ยง สร้างยอดแขนงต่อนะครับ มันจะไปทุกอย่างเนี่ยจะสร้าง ผลเมล่อนขยายผลให้ผลเมล่อนเนี่ยโตนะครับ นะครับ หลังจากพ่นแล้วนะครับ ถ้าอากาศดีๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ อาจจะเว้นเรื่องการพ่นไตรโคโดมาไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่ายังมีบางต้นที่เรายังผสมเกสรไม่ติดนะครับ แต่เราเล็มไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่หลังจากที่เรา ผสมเกสรติดกันได้เยอะมากแล้วนะครับ เราก็ ให้รีบนะครับพ่นไตรโคโดมานะครับ เพื่อป้องกันเชื้อราโรคพืชนะครับ เข้าทำลายทางแผลตัดแต่งพวกนี้นะครับ เห็นไหมแผลเปิดพวกนี้นะครับ ถ้าดูแลไม่ดีนะครับ เดี๋ยวก็จะมีเชื้อราโรคพืชสามารถที่จะเข้าทำลายได้ แต่ถ้าอากาศดีๆนะครับ ความชื้นน้อยๆนะครับ แผลก็อาจจะแห้งไวนะครับ นะครับ โอเคนะครับ วันนี้เทคนิคนะครับในการที่จะขยายลูกให้โตอย่างรวดเร็วนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้ช่อง Little Farm เรานะครับ สวัสดีครับ